นี่โอ้โห ชาติใหญ่มหาใหญ่ใหญ่ชิหายเลย นะ เฮ้ยสวัสดีคุณทุกท่านนะครับผม GR13 ครับ อ่าห่างหายไปนานเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะชอบในคลิปคลิปนี้นะครับหากผมพูดอะไรไปเนี่ยทำให้ คนดูไม่พอใจหรือว่าคนรับชมไม่พอใจนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะเรากลับจะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับก็เนื่องมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะเอาละเอ่อวันนี้นะครับเราจะมารีวิว mod เกี่ยวกับเจ้านี่เลยนะครับก็จะเป็น Oceancraft นะครับก็เป็น mod เกี่ยวกับมหาสมุทรนั่นแหละฮะก็จะมีอะไรน่าสนใจไปดูกันนะครับแล้วก็ใครที่เล่นทางโทรศัพท์มือถือนะครับต้องขอความเสียใจด้วยนะครับดูอย่างเดียวก็ได้เนาะเนาะเนาะก็หวังว่าจะสนุกนะครับก็ใครที่เล่นทาง คอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถเอาไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะอ่ะ อืมก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมารีวิวชุดกันก่อนนะครับก็จะเป็นชุดของปะการังนะครับก็ผมจะเป็นแนวเล่นให้ดูมากกว่าจะมารีวิวของว่าเออของนี้จะคราฟยังไงหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็เป็นทางการมากเกินไปแล้วไอสัตว์ <laughs> โอเคเออขออภัยผู้คำหยาบนะครับก็ด่าตัวเองนี่แหละอ่ะนี่นะครับชุดแดงนะครับก็เป็นชุดปะการังนะครับลองดูดิมันจะเท่แค่ไหนอึ๊บอึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โห ความเท่นี้ไปไหนหมด อ่าเออผมไม่มั่นใจว่าชุดนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเดินลงทะเลไปเนี่ยมันจะสามารถ ต้านทานน้ำได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับเอาเกมมอดออกนะครับเดี๋ยวเราจะเดินดูกันนะผมมั่นใจว่ามันจะต้องกันน้ำแน่นอนเพราะว่ามันทำมาจากปะการังใช่ไหมอ่าปะการังเนี่ยมีสารในการ หายใจในการว่ายน้ำนะครับในการ อึ๊บ หายใจก็บ้าเร็ว
ผมมั่นใจว่ามันจะต้อง
อ่าแต่เราจะได้เกาะมาแทนนะครับเห็น ทางด้านซ้ายผมไหมมันจะมีเกาะขึ้นมานะครับก็จะ ประมาณนี้นะผมว่าขนาดความป้องกันเนี่ยจะอยู่ที่เกาะหนังเลยนะครับก็ถือว่าอึดนะฮะเพิ่มความถึกขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดู ชุดที่สองกันบ้างนะครับก็คือชุดเต่านะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ใส่ไปนะฮะก็จะมีรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับปู นี่แล้วก็ใส่ตีนกบนะครับแล้วก็หน้ากากกันน้ำได้ด้วยนะผมว่าชุดนี้เท่กว่านะครับแต่ว่า มันแปลกๆอยู่ตรงที่มันมีกระดองเต่านะอยู่ด้านหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวลองไปลองดูกันเลยดีกว่าว่าชุดนี้เนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยว่ายน้ำได้หรือเปล่านะ นี่โอ้ว่ายน้ำเร็วด้วยนะครับโอ้ เหมือนท่องในมหาสมุทรอยู่เลยนะครับก็จะมีปลาต่างๆนานานะครับเดี๋ยวเราลองเอาเกมมอดหนึ่งออกนะครับนี่โอ้รู้สึกว่ามีเกาะเกาะจะหนากว่านะครับ เกาะจะหนากว่าเกาะเอ่อปะการังอีกนะครับ นี่เจ้าปลาน้อยสวัสดีไปไหนหรอนีโม่แล้วดอลลี่ไปไหนล่ะ <laughs> ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบดูหนังนะฮะเรื่องนีโม่นะครับใครที่เคยดูนะครับก็ ก็ก็น่าจะรู้นะฮะนีโม่แล้วก็ดอลลี่นะครับก็ใครเคยดูบ้างนะอ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามารีวิวชุดแล้วนะเดี๋ยวลองไปดูเอ่อพวกเกี่ยวกับอย่างอื่นกันบ้างอ่ะเดี๋ยวผมลืมบอกนะครับก็จะมี อีกอย่างหนึ่งนะที่สามารถเอามาใช้ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือ อ่า นั่นก็คือนี่ฟองอากาศครับถ้าสมมุติว่าเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นนะครับแล้วก็ทำให้เราหายใจในน้ำได้ส่วนอันนี้นะครับก็จะทำให้เราเอ่อทำให้เราหายใจในน้ำได้อย่างเดียวโอเคนะ เหมือนจะเป็นพิธีรีตองกันมากเอาจริงๆนะไม่ต้องใส่ไอ้สองอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันก็ทำให้เราว่ายน้ำเร็วแล้วก็ทำให้เราเอ่อหายใจในน้ำได้นะแต่ว่าเกาะน่าจะลดนะครับเดี๋ยวผมถอดสองอย่างนี้ออกมาก่อนนะอ่าตอนนี้ทั้งตัวเราไม่มีอะไรเลยนะครับกินฟองอากาศเข้าไปโอ้นี่ครับ นี่มองเห็นในที่มืดได้ชัดแจ๋วเลยแล้วก็หายใจในน้ำได้นานขึ้นนะครับสังเกตฟองสบู่นะมันจะลดช้ามากเลยใช่ไหมเออลดช้ามากครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าดีนะครับ เหมือนกิน night vision แล้วก็กินเอ่อ ไอ้นั่นอะไปพร้อมกันเลยนะครับก็สามารถดำน้ำใต้น้ำใต้น้ำได้นานอะไรเงี้ยโอเคอ่ะคราวนี้เนี่ยเราจะมารีวิวพวกไข่กันบ้างนะว่ามีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนนะครับว่าไข่พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับใส่ชุดปะการังไปด้วยแล้วก็ มีเอ่อเขาเรียกอะไรเน็ตนะครับเดี๋ยวผมจะ มันทำให้เราเนี่ยจับสัตว์ได้ด้วยนะครับสามารถเอาสัตว์เนี่ยมาจับเอาไปเลี้ยงเป็นตู้ปลาเหมือนในเกมวันพีซก็ได้นะครับก็ทำได้หมดทุกอย่างเลยอ่ะเกมมอดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปข้างใต้น้ำกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยมัน <laughs> นอกจากจะมีไอ้พวกปลาแล้วยังมีคนด้วยนะครับนี่ก็คืออ่า beach villager นะครับมันก็คือ beach นะครับ beach นะคือชาวประมงนั่นแหละหรือว่า ไอ้คนหมู่บ้านอ่ะไอ้ชาวบ้านที่อยู่แถวแถวชายหาดนั่นแหละฮะหากเราตีมันเนี่ยของจะตกไหมผมไม่มั่นใจนะเราลองตีดูก่อนนะครับ โอ้ วันนี้เมื่อไหร่จะตายเนี่ยอ่าขอเบิกดาบหน่อยครับนี่เราได้ดาบมาแล้วนะฮะ เอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตีเจ้าตัวนี้นะครับของที่มันจะถือจะตกหรือไม่ นี่ถืออะไรอยู่ ได้กระดูกมาแทนนะครับแทนที่จะได้ของที่มันเพิ่งถือมาไม่ได้นะครับได้กระดูกคนมา my god นี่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  เราจะเอาปะการังนายเราจะเอาปะการังอืมได้กระดูกอีกแล้วอ๋อโอเคนะครับมันเป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วว่ามันถืออะไรเนี่ยเราก็จะไม่ได้นะครับ โอเคนะครับอ่ะต่อนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับนกนางนวลนะครับโอ้น่ารักมากเลยนะฮะ สวัสดีเจ้านกนางนวลทำไม <laughs> ทำไมเอาตูดโผล่มาล่ะนี่บินขึ้นไปสิบินขึ้นไปบินขึ้นไป สงสารนกน้องนกน้อยเขานะครับเฮ้ย แล้ว <laughs> นี่มันมันเอาหัวปักหินน่ะไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะครับก็นี่สภาพนกนางนวลนะครับเวลาอยู่แถวชายหงชายหาดเนี่ยก็จะเจอนกนางนวลนะครับใครที่ดูวันพีซก็จะได้อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับหรือไม่ก็พวก Pirates of Caribbean นะครับไอ้แจ็คสเปโร่อะไรพวกนั้นนะฮะก็ อารมณ์คล้ายๆกันนะจะมีนกนางนวลบินอยู่แถว ไอ้พวกชายฝั่งนะฮะอ่ะ ต่อกันเลยนะครับก็จะเป็นปูนะครับนี่ปูน้อยน่ารักเชียวนะครับอ่ะใครที่ อ่าใครที่แบบสนใจนะครับใครที่คิดว่าตัวไหนนะฮะที่ตัวเองชอบนะครับก็สามารถบอกผมได้นะครับก็อย่างเช่นผมชอบปูนะครับเพราะว่ามันมีหกขาอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ มันแปดขาไม่ใช่หรอปู <laughs> โอ้ นี่นะครับอู้เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะจมน้ำไหมเนี่ยอ่ะต่อต่อนะครับก็จะเป็นปูนะครับมี ปูน้อยน่ารักนะครับแล้วก็มีนกนางนวลแล้วก็มีชาวบ้านนะชาวบ้านติดชายฝั่งนะครับ ปูเนี่ยสามารถหายใจในน้ำได้ด้วยโอ้เท่นะ ผมว่าเท่เลยนะ อ่ะต่อนะต่อนะ จะเป็นคิงแคปเนาะโอ้โห ปูบ้าอะไรเนี่ยกินเลยอิ่มทั้งหมู่บ้านเลยนะโอ้ไม่โอล่า โอ้ว้าวว้าวตัวอะไรเนี่ย อ่ะต่อนะครับก็เป็นตัวใหญ่นะฮะก็เท่นะ ชอบปูใหญ่หรือว่าปูเล็กกันนะครับก็บอกกันได้นะอ่ะต่อนะครับก็จะเป็นปลานะครับ นี้ปลาน้อยใหญ่นะครับก็มีหลายสีสันกันไปนะครับมีนีมงนีโม่กันหรือเปล่านะครับ ก็ คร่าวๆไปนะครับก็ปลาก็จะเป็นลักษณะ อย่างนี้นี่เองเอาไปทำปลาผัดเผ็ดได้เลยนะเนี่ยหรือว่าปลาอะไรดีน้องๆชอบกินปลาอะไรหรือเปล่า <laughs> สำหรับผมนะผมชอบกินปลา ปลาปลาปลาอะไรนะปลา ปลาที่กินกับไอ้นั้นนะครับ ขอคิดแป๊บหนึ่งนะอ๋อปลาทูกับน้ำพริกเออนะ นี่คิดนานเหมือนกันนะเนี่ยอาหารโปรดนะแต่มันติดอยู่ที่สมองอะคิดไม่ได้อ่ะมา ต่อนะครับก็จะเป็นปลาเสร็จก็จะเป็นวาฬอู โอ้โหดูมันร้องครับดูมันร้องร้องเสียงดิ โคตรน่ากลัว สวัสดีเจ้าวาฬน้อยมันไม่น้อยแล้วมันตัวใหญ่เลยเนี่ยตัวพ่อตัวแม่เลยเนี่ย โอ้เท่เท่เท่ โคตรเท่เลยครับปลาวาฬ ท่านผู้ชมว่าเหมือนผมไหม ดูดิตัวใหญ่มากครับเดี๋ยวผมเอาตัวผมไปใกล้ๆวาฬเนาะ นี่โอ้โห ชาติใหญ่มหาใหญ่ใหญ่ชิหายเลย นะ ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราเอามาให้มันดูสักสองตัวโอ้ ว้าว นี่คือวาฬนะครับวาฬยักษ์วาฬยักษ์ นะฮะตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกันนะครับรักกันนานๆนะครับอ่ะต่อนะครับก็เป็นเอ่อพวกออก้านะครับหรือว่าปลาวาฬเพชฌฆาตนี่โอ้โหหน้าตาเหมือนแพนด้าเลยนะครับ ว้าว เฮ้ยเท่อะ วานนี้เท่แล้วนะ เจอออก้านี่เท่กว่านะครับ ผมว่าผมชอบออก้าขึ้นมาแล้วนะฮะ ว้าว ให้อยู่เป็นเป็นคู่นะครับ ก็รักกันนานๆนะครับ อ่ะ มาต่อนะครับ ก็จะเป็นเอ่อฉลามนะครับ อู้ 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 อย่ากัด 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 อย่ากัดเรา อย่ากัดเรา จริงๆเนี่ยมันจะมีต้นไม้เรืองแสงด้วยนะครับ นี่พวกนี้นะครับ อ่ะ โอ้ มีฉลามนะครับ ฉลามขาว นี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ว้าว โคตรเท่อะฉลามบ้าอะไรเนี่ย ใหญ่จริงๆ มี มีฉลามหัวค้อนด้วยนะ นี่ฉลามหัวค้อนใช่ไหม ฮีฉลามหัวค้อนก็มา ผมกำลังจะสร้างมหาสมุทรเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย <laughs> มีแบบทุกปลาอยู่ในอยู่ในทวีปเดียวนะครับ อ่ะ มาต่อนะครับ ก็จะเป็นเอ่อเจ้าตัวของ Angel Fish นะครับหรือว่าเป็นปลา โอ้โห ปลาตัวนี้นี่เองเนี่ยที่ผมสงสัยตั้งแต่ตัวแรกนะครับ เป็นปลาที่มีไฟอยู่บนหัวนะ เวลามันล่ออาหารอะไรพวกนี้มันจะใช้ไฟล่อนะครับ ก็จะเป็นปลาตัวเล็กนะฮะ ก็คิดว่าเป็นอาหารนะครับ มันเป็นแสงๆอยู่นั้น แล้วก็เสร็จปลาตัวนี้กินไปนะครับ Angel Fish นะครับ เท่เหมือนกันเนี่ย โอ้ ฟันเหมือนปลาปิรันย่าเลย นะ อย่ากัดคนอื่นหมดล่ะ แหมตีกันจะเป็นจะตายนะฮะ เป็นเผ่าพันธุ์ปลาด้วยกันก็ควรจะรักกันไว้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เหลืออีกสองอย่างนะที่ผมยังไม่รีวิวนั่นก็คือ อ่า เต่านะครับ โอ้ เต่าลายเสือ ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ แต่น่ารักนะครับ มีเต่าสีเขียวด้วย เย้ เต่าก็น่ารักเหมือนกันนะครับ ว้าว น่ารักทุกตัวเลยนะครับ ก็มันทำตาบ้องแบ้วนะ นี่ นี่ฉลามก็อย่าไปกัดเต่านะครับ เต่าก็อย่าไปกัดฉลาม <laughs> เต่าที่ไหนกัดฉลามเนี่ย เต่าที่กินเฉพาะพวกหญ้านะครับ หญ้าอะไรพวกนี้เนาะ อ่ะ ก็ว่าว่ากันไปนะครับ ก็จะเป็นเต่าน้อยนะครับ ฉลามน้อย อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ เจ้า ปลากระเบน โอ้ โอ้ไม่ โอ้ย มีปลาอยู่ข้างหลังด้วย เฮ้ย เท่ว่ะ เฮ้ย มีปลาอยู่ข้างหลัง ตัวอื่นไม่มีนะเนี่ย นี่ดิ มีตัวนี้ด้วยอ่ะ ว้าว มีปลาอยู่ด้านหลังอ่ะ น่าจะเป็น เอ่อ capture นะครับ ที่เขาทำมานะครับ ก็ บางตัวจะมีปลาตัวเล็กๆนะฮะ เกาะอยู่ด้านหลังของปลากระเบนนั่นเอง อ๋อ มาว่ะ มาว่ะ ว้าว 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 เอาล่ะ ก็ สำหรับ การรีวิวพวกปลานะครับ มันก็หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาไปจับดูบ้างนะครับ ว่าถ้าหากเรา จับปลาพวกนี้จะได้อะไรกันบ้างนะครับ นี่ปลากระเบน อืออุ้ย ฉลามกัดกับปลากระเบนตายเลย นี่ครับ จับปลาฉลามได้ด้วย เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ฉลาม เราได้ฉลามมาแล้วนะครับ เต่าล่ะ จับเต่า นี่เราได้เต่ามาด้วยนะครับว้าวปลากระเบนนี่เราจับปลากระเบนได้นะครับ ก็ใครที่แบบต้องการจะเอามอสนี้ไปสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็ทำได้นะครับก็สามารถใช้นี่ไปจับแล้วก็เอาไปทำเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ ปลากระเบนเราได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเหลือ เหลือปลาฉลามได้แล้วเอ้ยเหลือปลาวาฬใช่ปลาวาฬนะครับ ปลาวาฬเจ้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงข้าซะดีๆไปเลยโปเกบอลถุยไม่ใช่นะครับคนละเรื่องกันเลย นะ แล้วปลาวาฬเมื่อกี้เราจับมาแล้วทำไม นี่นี่นี่ฮะตกอยู่ด้านล่างนะครับ จับแล้ว เหลือออก้านะครับนี่ออก้า ปลาวาฬเพชฌฆาตนั่นเองจับหน่อยอือได้แล้วครับนี่โอ้โหมันตกลงไปอีกแล้วอะ เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้จับตัวอะไรอ่าจับปูนะครับ ปูแล้วก็ ตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ว้าว โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะ มันน่าจะหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวสำหรับใครนะครับที่ อยากเล่นก็โหลดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการ จะดูคลิปอื่นๆอีกก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็ค่ะผมเนี่ยพูดอะไรไปนะ ทำให้ท่านผู้ชมไม่ชอบหรือว่าไม่พอใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะมี อ่ามีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะจะบอกว่ามอสนี้มีทรายดูดด้วยนะครับก็คอยระวังให้ดีนะจ๊ะ <laughs> เอาละผมไปแล้วนะบ๊ายบาย